สบายดีพี่น้อง
ไปสิกี้จะตู้อยู่เนาะ
ช่วงนี้
ไปส่งบ่หา
ปวก
พากันขูดเห็ด
สบายดี พี่น้อง
พี่น้องขุดเห็ดปวกพี่น้อง
ดอกน้อยๆเห็ดปวกโคเห็ดปวกจิกพี่น้อง
ดอกใหญ่ใหญ่
อยู่น้ำปูเด้อแม่จะล่างเฮ็ดซอยกัน
ไข่จิกถึงโชมมันเนี่ยไข่นะกูดังเนี่ย นี่ดอกบานถึง
ขูดเห็ดปวกน้ำกันเด้อพี่น้อง
กูสามหน่อยกู
ลองไปเบิ่งด้วยดอกจุ้มๆมัน
ให้ดอกจุ่มพี่ต่าง
ได้แล้ว
นี่คือเห็ดปวกโคน
ได้แล้วอีกพี่
เห็ดปวกตาบเนาะ โอ้ย
พี่น้อง
รอไปยุ่งเถอะตาหายหาบุเห็ดเห็น
โอ้ยไปเห็นไหม
บนเฮาเคยเก็บกระเจ้าเด้
บ่ได้เบิ่ง กูเข้าไปหลายงัวอยู่ทั้งหาบ่ได้เบิ่งจ้ะ
นะเฮาเบิ่งมัวอย่างท่านพูด
เมื่อวานยังทันพ่นดอก กันวันดอกสำนีมื้อนี้นะ
ใจเอาเงยได้มาสองหมื่นแล้วเนาะ
แกงกินอ่ะ
ขายตี
หืม เออขาย <coughs> เมื่อหนักว่าก็เว้า
อันเพิ่นยันเฮาไปหยาดติ
หืม
เขาเขากลัวเพิ่นว่าไผกลัวเพิ่นว่า เพิ่นจื้อมาบ่กลัวเฮา เพิ่นเก็บอยู่ทางโน้นนี่นะ เฮาก็ไปไปแล้วเฮาก็ อยากว่าอยากไปส่องมึงดู ไปสิว่าหยาดเพิ่น ไปส่อง
เงินหวยนะบ่
นี่ทางนั้น
เที่ยงพออย่างไอพี่
อืม มาพี่ไร
แถวอุ่มน้ำ
บอลนั่นเด้บอลอุ่มมาเด้
แถวอุ่มน้ำคลองนั่นแหละ
เออ
กะเก็บนะหันให้ของเจเนอร์ว่าเก็บแถวอุ้มน้ำคลองพออย่างไงนะว่าน
สิข้าก็หาจบ
จอบมองเก่าเขาได้
เขาได้แต่เมื่อวาน
จอบ
จ้าเขาบ่ได้เฮ็ดไปช่างหาจบไปเฮ็ดเนาะเจ้ารู้เพิ่นเพิ่น คือแต่ยากไปช่าง งัว
อาชีพเขาหาเห็ดกิน
สิเขา เจ้าเพิ่นยากงัวนี่จะได้หา
เจ้า อาชีพเจ้าก็เลี้ยงงัวมันก็คนละอาชีพกัน
หา
ว่าอะไร
ว่าจะกุ้มมาแล้วงัวนี่ก็ได้
เป็นไปโคกว่า
นั่นนั่นนั่นไปใช่ไง
นี่
ไป
ย่านคน
ไป
หืม
ย่านคนนะเข้าเลี้ยงงัวแท้ๆต้องย่าน
บ่บ่ได้ลืมย่านนิ้ว เดี๋ยวโคกจะคนมาได้บรรยา เขาบ่ไกลกับย่านให้บ่ไกลแต่ผู้เทียงเขานำบ่
เราก็สร้างไง เออขึ้นหาแต่ทางโน้นนี่
ดอกยังก่อน
ดอกข้าวเหนียว ดอกอิหยังล่ะ ดอกข้าวก่ำ
อืม อืมเป็นไงครับพี่
ถ้ามันดอกจูมมันใช่ไหมชั้นหนึ่งบ่เห็นซ้ำแต่ว่าก็เห็น ก่อนสิเห็นนั่นน่ะเห็นดินมันแตกว่ะ อีกบอนหนึ่งนะทางกอไผ่นี่นะ
อืม
ทางกอไผ่เทิงลีไปอย่างอ่อยขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะนะ
หลีตัวนี้คือหลีตัวไต่เหรอ
กระโตเขาอั่นพ่อใหญ่บุญมีมันญาติกันกับมัน
อืม
พอมอนคำพองปีที่แล้วนี่ดิวันนั้นน่ะ
นะฮะนะ
มันก็จะทางมันเลยนะตะกี้มัน
นี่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 ในหมองตอดห้าเขาดีดิ นี่บอก
อืม
หวยนี่ ก็เอางวกเข้ามาหันหลังได้ค่ะ ขนาดนี้เขานี่ อ่ะ หมุดแอะ ปุ๊บหมด
เห็ดปวกหน่อย
ดอกน้อยๆดำๆดูมัน แกะผล กินแต่ปลากินเห็ดมันด้วย
อืม มันจะเหียนอ๋อ มันเน่า ลูกหลานเขากำลังบ้านนี่แหละ
นี่น้อย
อืม
มันเป็นแต่สะอ่อนมันออกมาหน่อย
อืม
ถูกวิ่งหักหักนัวเด้อ
นัวในเห็ด
มันได้คือเฮ็ดเดือนหกเด้อมันนี่คือบ่ได้นัวเด้อ มันหวานหวานซื่อๆเด้อ มันสิแซ่บต่างกัน
แล้วก็แค่ปลาจิกอยู่เนาะนี่นะกลางคืน โอ้เห็น อ่าสิยังดอกหน่อยอยู่ก็ได้ เนาะ
มันบานสิเห็นน่ะ
บ้าแล้วโอ้ยเปื่อยเลย
อันนี้ได้ในกอไผ่ได้นี่
ตัวเดียวนี่
นี่ ก็ออกกำลังขึ้นไปแหละ กอไผ่หัวหอง ตอนพะแยงอ้อยนี่ นั่นแหละบอนพายขาดก่อนนะฮะนั่นเด้ จักอยู่ไหมเทิงโพนเห็ดไข่ขึ้นมา
ทางนี้ทางใต้นี่เออ
เออเขาได้นะฮะเลย
มันก้อนที่ลงในหวยนะ
ตอนพี่
อืม
ทางใต้สิ
ตอนทางใต้พี่เลย
ปากพูดไข่ค่ะต้นใหม่สิ
ตอนใหม่แล้วพี่ บนจะว่าเออนี่แล้วพะแยงอ้อย ดีเก็บเห็ดปวกเลย
<laughs> อ่ะแถบตะพังนั่นแหละเขาเอานะตะพัง
เออเท่านั้นแล้ว
ก็ไผ่นั่นมันนั่นแหละ
อืม
มันอยู่ลงคลองมันนั่นแหละขึ้นมา
เทิงขึ้นมาก็ไผ่เออนี่อุ้มน้ำคอมมาหันเลยแหละ
เก็บก็เก็บแต่ละปีแต่แต่มืด
มันไม่อุ้มทั้งแก้มหัวหวยนะบ่ได้ฟ้าเบิ้งบ่ได้กวดเบิ้งสิออกอยู่บ่จัก
โอ้
มันน่ะอยู่ทางเทิง
มึงดูนี่ตีนนี่ยังนี่
เห็ดปวกด้วยนะนะ
อืม
บ่นี่นะฮะกระแตก ไม่เข้มเข้ม
มันหน่อยแห้งเนาะ
อืม
นี่แสบตัวบานถูกแสบนะ
หักไปเห็นมันเลย
ตาไว้ให้บ้านเลยเอา
อืมโอ้ยอย่าแต่บทท่านสีเขาซับ แสบบาน
<laughs> อันนี้แกบ่ทันเข้าสนะนี่นี่มันหากะเห็ดพ่นดินแตกในดอกแรกที่ข่อยเห็น
เขาเห็นแล้วเขาน่ะ
แต่ว่ามันดอกน้อยก็จริงแต่มันแข็งเนาะ
อืม
มันแข็ง ตื่นเพิ่งแล้ว
เติมในน้ำก็ต้องกินน้ำเบิดนะ
ฮะ
เดี๋ยวน้ำมันก่อน
อ่ะน้ำไม่ใช่บืด มันหอดนะ
พอน้ำในขวดม้อนเบิดเอาเข้าไปหากิน
มันจะป้อนเขามาก่อน เดี๋ยวมากินนม
แกของมาเหาะเลยยัง
ง่ายสิ
ได้ขึ้นในเมืองเอง ทางบ่ต้องห่วง
ว่าเฮ้ยลุไป
<laughs> คำแม่งแน่หนูไปจับไป
นั่นนี่ก็จมบ่อยาก <coughs> จมบ่อยากขี่มันเท่านี้ ยังลงยาง
<laughs> งานดีกว่าแล้วก็
อยู่ในห้องเขานี่ก็ได้
ยังว่ามันบ่ยาวคือปีที่แล้วมันยังไกลที่ปีที่แล้วมันเปื้อนนะที่ทางหลุม อันนี้ว่ามันลงไปเคาะแล้วก็น้อยหนึ่งแล้วก็วิทย์ไป
ยางที่กลัวฉันนี่ยางเห็นยังแล้วอ่ะ ก็ขี่จะเป็นก็คือขี่มา แม่ถ้าคนขี่ยางแล้วขาอยู่ เอาทั่วขี่ยางมากว่ะ
เท่าไหร่เก้าให้น่ะก็สิออกคือไปจักเนาะแบบ
มั่วบุรหา ต่อแล้วก็เลี้ยงกล้วยไปขึ้นมาแล้ว คือเยี่ยมเกี่ยวจะคือฉันคออยู่
เมื่อวานค่ะว่ามีไฟเก็บเลยเอาเข้าไปนะ
ไผสิหาคือบ่เห็นคน มีแต่งัวเขาละผูกแค่นั้นเขาก็หายนะ
เจ้าหวยก็ไม่มีแต่
ตีเต้นอย่างนี้กัน
เนี่ยแต่งกับผัวแหล้ว
<laughs> เป็นไรเป็นไรอย่าผัว อย่าป้าคนบอกผัวเพิ่น
มึงคอยไปโอ้เขาจะเครียดผัวไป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 
ถือกล่องไว้นะบ่
เราจะเอาเขาตี
ไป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 
บ่แห้งแหละ
นี่แต่พากันฮุบก็ถือกัน
ผัวคนตี
อย่างนั้นเฮ็ดมุนอยู่ มือที่สามมือที่สี่
ไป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 แต่บ่
จะผากหวยไว้คือคนคือบุขามไปหา ทางนี้เนาะ
นำมาอยู่
อืม
น้ำลงเลยได้มือหนึ่งสองเท่าเลยไปชองมัน
อ่าใช่สิได้ว่า
มา มา
ฮุบฮุบลงมาไหม
หืม
เทลงไป
เทแล้วนะ เอาก็เอาเลยพี่อ้าวเทลงเลยดูแหละ
โอ้
โต
เท่ นี่นะ นี่นะเราในหวยได้นี่นะ
ใช่จะออกมา
ดอกมันกระแตกนี่นะพอได้นี่นะ มันมันแตกดินแตกคือ มันเข้มๆกันหั่นแหละ วันเท่าใดปีกายเด้
ไปจอวิ่ง สาว
กูไปเสากับบ่เห็นดอก
ขามันตัวอยู่หวยมันสีดอกคาใหญ่
ดอกอันนี้ดอกข้าวเจ้า ดอกข้าวก่ำ ดอกดิน
ดอกดิน
เดี๋ยวมันใส่เผาสีงามๆ
เอาเขาเบิ่งแน่น่ะนะเขาขายกันโลเจ็ดสิบเด้อ
หืม อันนี้
ดอก
โลเจ็ดสิบ เขาเก็บมาแต่หวย
โลเจ็ดสิบพันผู้
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
อยู่ไทยเอาไปเฮ็ดขนมให้หยังมันเป็นสีธรรมชาตินั่นเด้
อันนี้นะ
เออบ่ต้องอันบ่ต้องใช้สารนั่นน่ะสีเลยเอานี่เป็นสีก็ได้หนึ่ง เปลี่ยนสีขาว
ไปน้ำปูแล้วบ่บ้าบ่ทีกันเลย ทำน้อย
เบิ่งสิ
ลูกขอยกับบ้านสิได้แอวสิได้แอวเล่นกันตรงนี้แหน่ง
อยู่นำแม่เลยติ
อยู่นำแม่นี่คือสิสู้กันสงครามจักอีสังโลด
หน่วย
แห
เมื่อคืนนี้ก็
อีสักอีหยังอีหยา
กลับบ้านแล้วเมื่อคืน สิได้นอน
หน่วยยังอยู่ก็เลย
วีโลมาโพดโพ
สู้สงครามกับแม่เธอ
เห็นได้กับบ่ถือใจ
จะเห็นได้ได
หายเลย
เห็นได้
มันหายบ่
เออ
อ่าอยากให้ผ้าอุ้มผ้าเลาะแม่อุ้มเลาะแล้วก็เมื่อยพักในลูกโอ้ย มาก็ได้บ่ยอมพัก ไปให้อุ้มให้เจียเลย
โอ้ยดอกเกล็ดนะพี่น้องเจ้าแม่
<laughs> ใครยี่สิบยังไงได้นี่ดูมึงดูนี่มันหากับผลอันหมู่เดียวกันได้นี่ กระแตกดินทรายขึ้นมา อืมนี่นะก็แม่นี่ อุ้ยเฮ็ด เฮ็ดนะ
นี่คือเพื่อถูก กูก็บางแห่งขักสู่กันป้าจะเที่ยงหน้าแล้วตักหน้าเซ้ยแดงแดงกูนี่ ยังแดงอยู่
ก็คือสิบ่ดื้อปานหมอนี่ดอก
เป็นตา
ยังแดงในอู่แล้วปลาไว้นะฮะแล้วไปตักน้ำกูแล้วหัวอีหลาดกูปลาหัวใหญ่กู ไปหาขึ้นมาหามาช่วยมือลูกแล้วไปอีก ไปเผากันได้เท่านี้ก็ไปหาใหม่เรียนใหม่ หาทำการทำงานแล้ว
อืม
อืม
เผาลูก แล้วนี่แล้วผู้เดียว ไปจิ
แต่ว่าคันซ้ำบังคับนี่ป้าบ่ได้ยันตกอู
กกแกกกับบูมี ยังแบบน้อยๆนะ ตักหน้ามาตกขี้ แล้วผมเปื่อยนี่แหละ
มันเปื่อยใหญ่
นี่ผมเปื่อยนี่เลยทางเข้ามานี่ ตกขี้เอาให้เอาหัน
ตกแพ้
จะมีเพียงไฟแทนนี่ก็อยู่ผู้เดียว
แต่วัน ว่าแต่เขาสิมาอุ้มเอาไปเนาะ
อยากไปก็อ้าวเขาบอกมาอุมาบอกจังแล้วว่ะอยู่ในเทียงนี่เทียงหน่อยก็อยู่นะฮะผมจึงให้ฮะ
ไทยก็สิแจกขี้อุอยู่บ่เข้ามาเบิ่งเด้อ
<laughs> ยำขี้ดิ
จักเขาสิ
ไทยก็สิกล้าอุ
จักเขาสิว่ายังไม่ทำบุตีงซ้ำ อยู่ในอู่น่ะ
หายใจฮอดโผล่มาบ่ตี
ไปสิ
จะว่าแค้นอูเป่าพุ่นแหละไปมา
แบบแบบอยู่
จิจ่อยน้อยบ่
น้อยๆดำๆ
เขาไม่เห็นกูมึงเขาจะตกใจ
อ้าว
ผู้เขามาทวงเขาก็ตายหมดเลยเว้ย
เขาก็สิ
<laughs> เขาก็
ยังก็ประโยชน์
เนาะ
เออมันบักสันละห้อง บักสันหลอดได้แล้วอันนี้ แล้วก็เห็นเนาะ กูท่วงไม่ทับไม่เท่าแหลม แต่จี้แล้วไปเบิ่งห้อยอยู่ผู้หน้าบ้านม่วงผู้ไปส่องเบิ่ง ก็บอกลูกหลอดก่อนระหว่างลูกหลอดมึง ไปส่องมันในอู่ ยามแรงเขาพาสิซี่เนาะหาสิตก แม่แต่สิถาดนี่ก็ไปส่องคือกัน
จากนมมาจากไหน
ตากเลย ว่า ป้อนเขา
ไปก่อนเขาก่อน
เอาพอมันก็บ่ป้อนถาบ่
หากระตื่นมันก็ประมาณสิบสามนาที
อืมมันนั่งกันไปนอน
ฝนกระตกให้เขาจะเอามามาได้ ไปนอนอยู่ใน ในเฮือน
อ่ะ จ่องคือบุราประเบิด หนึ่ง จ่อง
สิปะได้ คานไปคานมาอีกแล้วเนาะ แต่ปีนั้นปีนี้พอแล้ว อะไรหนักปีด
ดื้อคือเนาะนิดหน่อย
เด็กน้อยของมือเดี๋ยวมันโอ้ย มันได้คือเด็กน้อยแต่ก่อนเด้อสิบอกคนละอย่างกันคนละอย่างกันเลย สัมผัสกับดิน
อุ้ยจะเบิ่ง
ถ้าเป็นนี่โอ้ยบ่ได้กินแหละ
หลายคนก็ว่า โอ้ยตะกี้แม่นแล้วเขาบ่ได้ดื้อเลยแล้วนั่นนี่โอ้ยมันสิว่างได้บ่ ไปเบิ่งแหน่สิบ่ตกอู่โลด
ตกเที่ยงที่การลง
โอ้ขนาดนี้ยังเสียอู่อยู่ก็ยังบ่เห็นสิตกเด้
นะ
ยังนอนเฉยอยู่ยังหาข้อหั่นนะยังยังกุกข้อเขาก็ได้
นะยังดำไห้ดำนาได้
ป้าอยู่หั่นแหละแขนอู่ก็สูงๆนี่
มันก็ตามสมัยมันนั่นแหละเนาะสมัยนี่สมัยมันนั่น
ก็สิซื่ออยู่
พัฒนาขึ้นมามันก็เด็กน้อยมันก็ตามนั้นแหละ
มันใหญ่พูดมันจะไป
ไปเองมัน
ไปเอง หาหลีไป หน่อย ยากอยู่กับ
เจ้าถ้าเบิ่งปีหน้านี่
บ่พอปาน
ลายเก็บปันยังบ่ได้นี่นะ
แล้วมันสีข้างนะแม่
นั่นแหละ แม่น
ย่างเป็นกับไผ่ปันสิพานไปหาหลินนี่ข้าวมันอยู่ในเฮือนในหน้านี่ หาหลินอยู่หั่นแหละ
เขาจะเอิ้นว่าคนป่า ชาวบ้านก็เอิ้นว่าคนป่า
เดือนพ่ออย่าว่าเดือนละเทื่อ
คนป่าก็ว่ามาหยังคนป่าเขาก็ว่าแหละ
พามันไปซื้อขนมผมขายขี้ซี่ซื้อขนมอยู่ในเขาบ้าน
พอกันคลิปหน้าก็ลุงเลยขอบคุณที่
สบาย
สวัสดีพี่
เข้ามารับ
ดีพี่น้อง
น้อง
ชม